สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์ พารวยนะคะ
ปู่มาเข้าฝันบาดนี้
พี่น้องตอนนี้อยู่ที่
แสดงว่าเฮ็ด โอ้ย่าบ่ครับ
ห้านแม่ขายของแม่หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ้านแม่ขายของพี่น้องฮะ
โอ้ยพิษใจขนาดจังว่ะ
พี่ใจยังบ้านนี่
เพื่อนหลังนั่นเพื่อนหลังนั่นนั่นถือเพื่อนหลัง
ฮะเขาถือเข้าก็ถือติ
พวก
เขาบ่ถือดาดอยากหายว่าสันบาทนี่ออกไปหน้าไปชายยาอยู่หน้าจะได้
โอ้ นั่น ไปให้เพิ่นอีก
หายอีก
ให้ให้ยังล่ะบัดนี้
ไม่มันบ่ถืออีแล้วจะอายแหละคนละมาเขาความฝันบาทนี่น้ำเคยให้กินหมอยกินเพิ่นว่า
ฮะ
น้ำเคยให้กินหมอยกินเพิ่นว่า
แน่มันแม่นความเพิ่นบ่บัดนี้
เวลาเวลาไปหน้าบ่ครับ
มันแม่นความเพิ่นบ่เจ้าบอกให้เรากิน
บ่แบบว่าถืองวดแรกอันเลี้ยงงวดสองนี่เก่าศูนย์นี่บ่ได้เลี้ยง
โอ้
พ่อใหญ่เวรแล้วล่ะว่าซ้ำบ่ผิดหน่อยผิดใหญ่อยู่ลาวว่า
ค่ะ
อืมย่าเพิ่นเลยเครียด
คือสิเครียดแต่เพิ่นว่าน้ำเคยให้กินก็บ่ให้กินเพิ่นว่า
เพิ่นเลยมาเข้าฝันบ่ครับ
อ่า
มาโอ้ศูนย์ดิ <laughs> บัดเรือนหลังอันมีรถไถมีปุ๋ยหลายๆนั่นบักเดียวว่าซั่นซื้อเดียวเนี่ยเขาขายเลย
ครับ ครับ
เอามาเบิ่งในยายยงซื้อตัวได้ว่าซั่น
ครับ
ในเล่าซื้อนั้นสี่สองสี่สามสี่ห้ากับหกศูนย์หลัก
ครับ
มากูสิซื้อแล้วบ่ได้ซื้อบ่สี่หนึ่งว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
หกสี่ก็บ่ได้ซื้อว่า
เราสื่อข้างบนข้างล่างเลย
ซื้อบนตรงบนตรงล่าง
เป็นดวงเป็นโชคของเพิ่นเนาะ
อืม
โชค
เราคือดวงดีแท้แม่
ดัก
เฮาละฝันละว่าคัก
เราได้มาจากไสแน่นี่
ฝันคักๆเป็นหยังจังบ่ได้
เราได้มาจากไสแม่ เราคือถือทั้งบนทั้งล่าง
บาดอันเขาเอาอ้าบัดว่า
ครับ
คือมาบอกบอกเขาน่ะเขาอยู่ตีเอาเพิ่นโอ้ยมามีละบอกว่าบอกหมดไปก็ได้
ครับ เต่ามันมาสองตัวทาเต่าตัวเดียวน่ะตรงเป๊ะ
แม่น
ครับ
อันนี้สองโต
เฮาตีบ่เป็นเนาะ
เขาตีบ่เป็น
ถ้าไปเต่าสองตัวหั่นก็เป็นปริศนาเพราะว่ามันไปทับกันอยู่
มันไปทับกันแต่ว่ามาแขขาน่ะเต้าบ่ได้ตายยายบอกให้เขาฟังแต่ว่าตีนน่ะตีน
มันก็เรื่อง ครับ ครับ
มันน่ะโค้งกันอยู่นี่
เฮาอะนะเนาะบ่มีโชคเนาะ
เขาได้แต่สี่
ครับที่สองเอาตีกัน
สี่สองสี่สี่ก็ซื้อ
ครับ
ซื้อลบไปลบมาสี่สองสองสี่ซื้อไอ้หมด
ครับ ยกเว้นสี่หนึ่ง
ตกเป็นสี่หนึ่งแล้วก็
กับสี่หก
สี่หกโอ
เป็นหยังล่ะคือ้บ่ซื้อว่าติแม่
ย ศูนย์ว่าจันคอยไปหอคอยว่าเขาจำเขาไว้แล้วเขาว่าเป็นยังยังมาบอกดีๆคอยว่าบอกจังสิบ่รู้จักได้คอย
ครับ ครับ
ลูกไปเอา
คอยออกไปหน้าแล้วมือเลยออกตื่นยามมือเช้ามาไปพ่อใหญ่ไปหน้าบ่ถือเลขมันไปลิ้นอยู่นะไปออกเขาไปว่าย่ำแรงบัดมาพันได้บาทพันคนว่าน้ำก็ให้กินมาให้กินคนว่า
อืม
อืมคอยว่า
ย่าเพิ่นเครียด ครับ แสดงว่าเราเฮ็ดผิดอยู่เนาะ
คอยเลยเว้ากับคนว่างวดแรกสิบเจ็ดนั่นเลี้ยง
ครับ
เก่าศูนย์นี่คอยบ่ได้เลี้ยงคอยว่าเขารถบอกให้พังผู้เฒ่าบัด
ครับ
งวดได้งวดนั้นเลี้ยงจังสิเลี้ยงสู้งวดเลยบาดนี้เขาว่าบอก
ครับ
อืมถ้าถึงนี่ต้องเลี้ยง
ต้องเลี้ยงเพิ่น
เพราะเพิ่นบังเนาะแม่เนาะ
น้องบ่บังน้อยบังหลายอยู่โอ้ยสมบ่ข่อยศูนย์นี่ล่ะแล้วจะซื้อให้ก็บ่ซื้อ
ผู้เทื่อผัดคือเป๊ะเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อ่าตรงๆแหน่ขอตร่งๆแหน่บาดนี้
เป็นจังจังสิบ ข่อยว่าย่าไอ้บาทเอาตรงๆเด้อบาทมันบ่ได้หลายงวดแล้วเด้ข่อยว่าบ่ได้กินหยังเด้อบาทนี่
ค่ะ
<laughs>
ครับ <chuckles> บ่มีแนวมาให้
อ๋อ
บ่มีให้แนวให้กินได้ข่อยว่าซื้องวดนั้นละพิษหน่อยมึงมาอันเตืออันสามหนึ่งก็ซื้อสามเจ็ดมันมาออกสามหนึ่ง
กินเด้อเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
กูเขาตีเอาเขาก็ถือ
ขอเพิ่นเด้อแม่เด้อบัดนี้ ขอให้เพิ่นมาบอกเป็นโตมันก็เฮาก็ตีบ่เป็นเนาะ
โอ้ยนั่น แม่น เขาตีบ่เป็น
ครับจริงๆมันก็ฝัน
ผู้เขาตีเป็นบัดเขาซื้อไรมาเล่าซื้อไรมาเขาสู้กันยายงบ่ซื้อเด้อไอ้สี่หนึ่ง
ครับ
สี่หกก็บ่ซื้อสี่ห้าเล่าซื้อเขาบัดซื้อบาท
เข้าได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เขาได้ทั้งบนทั้งล่างบาทนี่
โอ้เป็นดวงของเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ ยแต่ว่าเขาบ่ถึงแล้วเขาก็ซื้อสิบคูณสิบบาทสิบคูณสิบก็สร้างหาบาทก็ยังดีว่าก็ถือ
ฮะ ฝันเมื่อคืนก็ซะบ่ถามเพิ่นแหน่แม่ งวดหน้าสิเป็นตัวใดซะบ่ถามเพิ่นแหน่
บ่ได้ทำ
ครับ โอ้ เพิ่นก็มาศูนย์ครับแม่บ่ให้กินน้ำ <chuckles>
ศูนย์ เขาก็ศูนย์ลาวก็ศูนย์พอลาวไปหอนโอ้ย
ครับ <chuckles>
อุ้ยบ่มาบอกข่อยเต้าก็เป็นซีแต่ผู้ใดอยู่ซีนั่นว่ะ
ครับ
ฮะ
อ้าวข่อยว่าคือบ่มาบอกข่อยฝันเห็นเต่าพุ่นน่ะข่อยสิบอกมึงสิบอกตอนใดข่อยว่ากูก็ซื้อแล้วซีข่อย
เต่า ค่ะ
<chuckles>
เต่าก็ตีถูกอยู่ว่าเต่าน่ะเป็นสี่
เป็นซี
ค่ะบัดนี้เต่าผัดมาสองตัว
อ้าวมันมาสองโต้บาน
โอ้ยก็เลยตีสี่สอง
เพิ่นให้เป็นปริศนาเพิ่นบังไว้
สี่สอง
บ่ว่าเต่ามาสอง
สี่หนึ่งบ่ได้เอา
สี่หนึ่งเขาก็เงินข่อยแล้วมึงแน่แล้วว่าสิซื้อลงมาข่อยซื้อนั้นสี่สองสี่สาม
ตัวอยู่ ครับ ครับ
สี่ห้าสี่หกเป็นยังเบามาหอนี่บัดยุดบัด
ครับ <chuckles> เริ่มต้นก็บ่เอา <chuckles>
เริ่มต้นก็เบา
ผู้เทื่อขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
แต่เก้านั้นสี่สี่ก็เอาเลยมึงแน่
ครับ
ค่ะ
สองสี่สี่ก็โอ้ยลิ้นมัน
ครับ
อืม
บาทนี่หกศูนย์บ่เอามึงแน่หกสี่บัดนาดใหญ่
ค่ะ
เสียดายเนาะแม่เนาะ
นาดใหญ่ยงก็จะว่าโอ้
อ๋อ
ย
ผาดผาดงวดนี้ได้แม่ตัวใดงวดนี้
ผาดผาด บ่ทันได้ว่าแล้วเพิ่นพันว่าน้ำเคยให้กินแล้วบ่ให้กินเพิ่นว่า
นี่
เอา
ก็
อ๋อ
ไปเพิ่นกินหยังเนาะแม่
ซ้ำนี่ก็ ก็ซ้ำนี่ก็หกเมื่อเลย
น้ำเคยให้กิน
บ่ให้กินแล้วว่าเป็นหยังบ่ให้กินแล้วว่าจังซี่
ครับ
อ๋ออันนี้ความฝันต่องวด
ตองว่าเขาก็เลยไปหอดหน้าก็พอใหญ่ก็หาเขาหาน้ำเขาก็ไปหยินเอาน้ำในแอง
แปลว่าจะไดล่ะพี่น้อง
ครับ
ไปตั้งไว้ไปบอกเพิ่นบาเพิ่น
เอาน้ำสิบ่เป็นหนึ่งอีกบ่แม่
ฮะ
น้ำสิบ่เป็นหนึ่งอีกบ่ค่ะ
จัก <laughs> เลยโอ้ยนาน เขาเลยปิดใจแล้วจังว่าโอ้ย
สรุปแล้วก็คือฝันแล้วว่าฝันต่องวดเนี่ยก็คือเพิ่นมาหามาเว้าให้
มาเว้าให้คือกันแล้วกับอ้วนนั่นเพิ่นเว้าให้บ่เห็นบ่เพิ่นอันงวดได้ล่ะอันเฮาบ่เอาเพิ่นหัวหล่อนั่น
จ้ะ ค่ะ
มึงนายมีแต่หัวหล่อได้เถียน่ะก็บอกให้ฟังเนาะ
อืม
เอาให้แล้วบ่เอาเพิ่นว่างวดน่ะก็หัวหล่อได้อัน
งวดตั๊กแตนน่ะมั้ง
สิแม่นเขาจะเนาะเอ้ามันเป็นจังได๋เนาะก็ว่า
บ่แม่นไปเฮ็ดหยังผิดเพิ่นบ่เนาะเพิ่นบ่ให้จักเทื่อเด้เนาะ
จัก
ค่ะ
คือเฮาไปหน้าบ่
แล้วก็บอก
มีแต่ไปหาเก็บเห็ดบ่ฮะ
ก็บอกว่าอ้าวอ้าวคุณไปตัดที่นอกมาแล้วไปตัดถือก็บ่ถือ
แม่บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากน้ำสิมีหนึ่งบ่
จักแล้ว
เนาะเพิ่นว่าจะไดเกาะ
เพิ่นว่าน้ำเคยให้กินเป็นยังบ่ให้กินเพิ่นว่าจังซี่
ตีเป็นตัวใดล่ะบัดนี้แม่
จักสิตีเป็นยังได้แล้วคันบ่ตี
ถ้าอีแม่ตีตัวใดแม่
คันบ่ตีสิบห้าเขานี่สิซื้อสิบห้า
โอ้ สิบห้า
สิว่าอยู่สิบห้านี่
เพิ่นบอกว่าน้ำเคยให้กินแล้วก็บ่ให้กิน
น้ำเคยให้กินแล้วเป็นยังบ่ให้กินเพิ่นว่าจัง
อ๋อแปลว่าจะได้ล่ะพี่น้องค่ะ
จักแล้วเขาเขาเริ่มเมื่อบาทนี่
ค่ะอืม
สิว่าจังไดบาท
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะถ้าอีแม่ตีแม่ตีเป็นสิบห้า
สิบห้า
ให้ท่านผู้ชมตีน้ำเนาะ
เออ
ให้พี่น้องลองตีเบิ่ง
ก็ให้เขาตียังไงล่ะเพิ่นก็บ่ตีให้เจ้าตีมันก็เจ้าบ่ตีแล้วมันจะสีสี
ค่ะ
โอ้ยออกมาศูนย์เด้
กำลังคอยคิดผมอยู่ครับ
ค่ะคุณพ่อเอาเฮ็ดมาจ้าอันนี้จิงโปม
เมาเลยพ่อ
เขาจิโปมน่ะก็หาสิบ
ฮะหลายอยู่จ้าบ่ทันได้ใส่หมดเลยนี่หนึ่งสองปกติใส่หกเอาคุณพ่อเอาหยังคุณพ่อ
อันเลือกนะครับเนี่ยเฮ็ดใหม่ๆ
เอาแม่จ้าคุณแม่
เอาเอาเลยเอาเลยครับขอถ่ายคลิปเลย
แล้วแล้วสมหนูบ่ได้ยากเด้หาลูกค้ามาซื้อของนี่ล่ะเดี๋ยวนี้มาซื้อของซอยแม่นี่ อันใดหาสิบบาทแม่อันนี้เหรอ
อันนี้ลอยอันซุปในซุปนี่
อ๋อร้อยหนึ่งอ๋ออันนี้หาสิบหาสิบ
ตัก จ้า
ครับ
อันนี้หาสิบหมด
จ้า
ทะเบียนรถนั่นน่ะ
อันนี้อันร้อยหนึ่งว่าติ
ลอยหนึ่งอันน่ะ
เห็ดไข่คือเปล่าเห็ดไข่
โอ้ยสี่หกสี่ศูนย์ บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
ที่โปม
ไปทั้งบนทั้งล่างเลยตอนเนี้ย
ฮะ
บ่ได้ซื้อบ่ได้
ได้
บอกนั่นเล่นบอล
ครับ บ่ได้ซื้อ โอ
สี่ห้กบ่ลดเรา
สี่หกสี่ศูนย์ไปทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ไปซี
เอา
หกสี่หนึ่งเนาะข้างบนเนาะ
โทงมาเศร้าเนี่ย
สรุปตามนั้นเนาะแม่เนาะ
แต่ได้สี่หก
จ้าจ้า
หมายความว่าถ้าแม่ตีเป็นตัวเลขก็คือ
บุญพันน้ำโชค
สิบห้าบาทที่หนึ่ง
ครับ
สิบห้าเข้ามาตีไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
ครับ ก็
ตีไปก่อน
ฝันของคุณแม่ยงนะครับ
อันนี้จะเป็นความฝันต่องวด
ตีจากความฝัน
เออ
ของแม่ยงนะคะ ตีตัวเลขไว้ให้แล้วสิบห้า
โอ้ยจังว่าเพื่อกระหองน้ำมาฉันถือกาถือกา
ครับ
เขาว่าจังไหน
ยายงก็จะได้ล่ะเขาว่า
<laughs>
โอ้ยจังเฮ็ดจังได้แหละมันบ่อันนี้ล่ะเพิ่นบ่ให้แล้วว่า
เอาเสียดายแล้วเนาะแต้มเดียวเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเต็มเดียวหนึ่ง
แต้มเดียวก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอ
ให้แต่แต้มเดียวจังว่าคนว่าจะมาเป็นตาสินอกว่า
้ย
เอาไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะแม่เนาะ
สิบห้าห้าหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาตามอีกเนาะแม่เนาะ
แม่น
ความฝันนะครับ
อันนี้จะเป็นความฝันต่องวดเนาะของแม่ยงเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้อง
บ้านนี้ เขาเลยว่าโอ้ย
เขาว่าจะได้แม่
งวดได้กับผาดงวดได้กับผาดเจ้าเฮ็ดหยังล่ะเขาว่าจักบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่ได้เฮ็ดหยังได้เนาะ
หือ
โอ้ยเพิ่นจนมาเข้าฝัน
จนมาเขาพันมึงแน่น้ำเขาให้กินเป็นหยังบ่ให้กินล่ะว่าจังซี่
อืม
สงสัยแม่บ่ค่อยไปหาเพิ่นนะเพิ่นลดน้อยใจ
คือว่าช่วงนี้
น้ำในก็บ่เอาให้กินเคยได้กินบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ
สิแม่น
อาจจะแม่นเด้เนาะว่า เพิ่นก็เลยบ่ให้เฮา
เพราะว่า คันคันเฮ็ดออกจังซี่นั่นห้าโมงหกโมงไปแล้วพญาเวทไปแล้วบ่ดูว่า
ครับ
อืม
ซาทั้งนั้นแล้ว
ค่ะ ซื้อนำกันมันก็บ่ถูก
เออ
สี่หนึ่งคุณนะ
แล้ว เนาะแม่
หนึ่งสี่แม่ผมซื้อหนึ่งสี่ครับ
แม่น
หนึ่งสี่ลอตเตอรี่มันก็บ่ได้ละค่ะคุณแม่
คำ แม่น
แม่นบ่จ้ะ
ลอตเตอรี่นี่ก็บ่ได้หกโต
คำแม่นว่าเอ้าสี่สองเลยเนาะ
คุณแม่โชว์แน่บุญธรรม
อ่ะ
บ่เห็นแหม
เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวสำหรับตัวเลขแนวทาง นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แม่ยงปกติจากความฝันนะครับก็รอสรุปเนาะแม่เนาะรอมาติดตามใหม่นะครับ
แม่
วอนะครับ
หาเพิ่นให้
หรือว่าเพิ่นจะไอ ให้ตีเป็นปริศนามากเขาฝันเป็นปริศนาอีกก็งวดที่ผ่านมากับพลาดไปเลยล่ะ เพราะว่าพากันตีกัน สี่ สอง สองสี่
เออ
มันออก สี่ หนึ่ง
อ่ะตามนี้พี่น้องนะคะ ผีหน้ามาหายว่าบ่หาน้ำหาในให้กินพี่น้อง
หนาจูนแต่ว่าเขารู้จักอาย
คุณแม่เพิ่นก็เลยว่า เอาหนึ่งหาหาหนึ่งไปซะก่อนนะคะท่านผู้ชม
ปีแม่
ย่ำเนาะแม่เนาะ
ยงเพิ่นฝัน
ว่าเพิ่นมาหา ว่าจะได้ก็เพิ่นว่าจะได้เกาะ
เพิ่นเขามาเขาความฝันว่าเคยเอาให้นางมากินเป็นยังบ่ให้กินเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
เลยสิตีเป็นนั่นน้ำสิเป็นหนึ่งจะได้ตีเป็นสิบหาจะซื้อสิบหาเนี่ย
อ๋อ
อืมหนึ่งหาหาหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อันนี้ตีไว้ก่อน
จ้าจ้า
ถ้าท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
น้ำบ่ให้กินจักเถื่อพี่น้องหนึ่งหาหาหนึ่งนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยเพิ่นสิให้งวดนี่บ่จังว่า
บ่แน่เด้
ครับ
สิบหานี่บ่
บ่แน่เด้เนาะหนึ่งอาจจะมาอีกเด้เนาะว่า
แม่น
เอาอีหลีท่านผู้ชมนะคะ
เพิ่นบอกว่าโอ้ ถึงถึงแล้วพิษหน่อยพิษใหญ่อยู่เดียวลาวว่า
เมื่อแต้มเนาะบุดวิดบุดวิดอยู่
ลุดไปลุดมา
วิดวิดวุดวิด
แต่ว่า
อยู่เนาะ
อยู่
ตัวเดียวบ่เคยผ่านไหม เข้าละตัวหนึ่ง <laughs> มันบ่เข้าครับทุกงวดเลย
เนาะสู้งวดเนาะ โอ้ ย
มันก็เลยนั่นเลย
เอาแม่ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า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 